บางไม้
สบายดีป้าลุง
ป้าลุง
สองเบื้อง สองเบื้อง
ป้าลุง
พบพ้อช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ออกมาไถตะกร้าป้าลุงเอ้ย ออกมากับพ่อน้องมอส แล้วก็น้องบี้แสบน้อยป้าลุงเอ้ยนี่ อยากมานำไห้ อยากมานำ ไห้มาก็ไห้มา พ่อน้องมอสกำลังขับรถลงมา มาพี่แสบมา ลงมา เฮ้ย ตกรถเด้อ ไป หาหมอพี่
โอ้ย โอ้ย
พ่อน้องไทยกำลังขับรถลงมา แสบน้อยก็มานำป้าลุงเอ้ย ไห้ อยากมานำ
ย่านไทย
หือ
ย่านไทย
จะถ่ายอยู่ห่มนี่แหละ อันนี้เป็นกกขามเฮาป้าลุงเอ้ย กกขามหวานป้าลุง เป็นหมากเลย อยากกินส้มเด้ เห็นมะขามเด้ อันนี้หม่องน้องมอสเผากล้าป้าลุงเอ้ย เฮ้ย มันใหม่มา เออ ล้มเด้อ มื้อนี้ออกมาไถตะกร้าป้าลุงเอ้ย คันนาก็เริ่มแปรไปเลย บ่ได้แถม หึ หยัง กกหยังกกคูณ อยากได้เปมาผูกป้าลุง เผากล้า ผูกหม่องนี่ คือสิคัก
คักนี่
พุ้นนะ พ่อน้องมอสกำลังขับรถลงมาป้าลุงเอ้ย ฮะ
เอาสูงโลดเป
เอาสูงโลดบ่
เออ
เอาสูงให้ส่ำใด
ให้สูงเกินแขนข่อยนี่
<laughs> เอาสูงกับแขนจ้ะนะ
เออ
นี่คือเจ้าคือเอาต่ำแท้บ่
เออ บ่ต่ำข่อย
บ่ต่ำ
บ่พ่อ
เออ
พ่อบ่ต่ำ ไถนาบ่
เบิ่งแน่ป้าลุง มาเชียร์พ่อไถนา <laughs> แต่ละเพิ่นสิได้ให้
นั่นเด้
ปะ เอาหาพ่อปะ มา ย่างก่อนจ้ะนะ เออ นั่น นั่น เหยียบไป ไป ไป พุ้นน่ะ หาวดองๆ ป้าลุงเอ้ย พุ้น เอา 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 ลุก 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 หนู ล้มกุบหนูเพิ่นว่า เออ ปีกายนี่ตกกล้าไฮ่นี่ ไฮ่เทิงกับไฮ่นี่ป้าลุง แล้วก็ไฮ่ตัวนี้บ่ตก แล้วก็ไฮ่ลุ่ม แล้วก็ไฮ่ลุ่มป้าลุงเอ้ย ปีนี้เพิ่นพ่อน้องมอสสิไถไฮ่ใดก็บ่ฮู้ จักสิตกไฮ่ใดป้าลุงเอ้ย โอ้ย ลำ ย่านเมื่อย เมื่อยยามงัวป้าลุงเอ้ย พวกงัวหลายอีหลี ทั้งงัวทั้งควาย คันตกกล้าก็ขี้งัวเผากล้า ไล่ควายไล่งัว คันนาก็เริ่มแปรไปแล้วป้าลุงเอ้ย บ่ได้แถม คันนาก็ ปีนี้ว่าสิเฮ็ดบ่หลาย เพราะว่าแม่น้องมอสว่ากับพ่อน้องมอสว่าสิบ่เฮ็ดหลายปีนี้ป้าลุงเอ้ย เฮ็ดเอาตั้งแต่ฮอดกกตาลพอป้าลุงเอ้ย เพราะว่าปุ๋ยบ่พอ ยังบ่มีงบซื้อปุ๋ยเลยป้าลุงเอ้ย ปุ๋ยกระสอบละ 1,300 ป๊าดโธ่ แพงป้าลุงเอ้ย ปุ๋ยขึ้นช่วงนี้ น้ำมันก็บ่มี <laughs> ยังบ่มีน้ำมันเลยป้าลุงเอ้ย น้ำมันก็ ฮะ
สวัสดีปลาลูกไทยนะ
ปีนี้เฮ็ดบ่หลาย
เริ่มไทยมือแรก
สิไถให้ได้นี่นะ ให้ลุ่มอ๋อ สิไถให้ลุ่ม ปีนี้เฮ็ดบ่หลายเอาบ่ลุงเอ้ย ยังบ่มีงบหลายเลย เฮ็ดบ่ได้หลายบ่ลุงเอ้ยค่าปุ๋ยค่าน้ำมัน ยัดได้ใส่สองสอบอยู่บ่ลุงเอ้ยปีนี้ ปุ๋ยกะ น้ำมันก็บ่ค่อยมีบ่ลงไอ้แถวปากช่องกับเป้าน้ำมันก็อ้าวโตเขาเจ้าเต็มอยู่แถวปั๊มกะ
มันขาดปั๊ม
น้ำมันขาดปั๊มบ่ลุงเอ้ย แซ่บอย่ามาพี่มันย่างใกล้ข่อยมา มา
บ่อยเขาไง
พอสิไถนา กำลังสิไถตะกร้าบ่ลุงเอ้ย ไถตะกร้า มาเผาเจ้าสิมาเผาน้ำข่อยอยู่ บ่มาเผาน้ำข่อยเอ๊ะ พี่อย่ามาพี่มามันอ้ายมา อย่ามาพี่มา มาเสียพอไถนาบ่ลุงเอ้ย อากาศดี ใครจะบ่แดดลุงเอ้ยพี่แซ่บมานั่งข้างหน้าอ้ายมา
อากาศก็ชุ่มเนาะ
แม่นครึ้ม เจ้าฝนสิตกอยู่แล้วบ่จักบ่ลุง
คอยจักมาเด้อ
เจ้าก็บ่อยากไถนี่บ่นาน่ะฮะ บ่ซอยพอไถนาบ่ฮะ
เออ
อยากไถ ใครแต่บ่แดดลงไอ้คะแดดโอ้บ่เว้า เออ
แต่ข้างหน้า นั่งเบิ่งนะนั่งเบิ่ง
นั่งเบิ่ง ถ่ายพี่เด้อบ่ มาไอ้จับมาพี่ มามือน่ะ
แม่ไทย
เออ ไถนาผ่านมาลง มันแข็งบ่ แข็งแฮงของน้องวัดว่ะมันของบ่ลงซ้ำ มันแข็ง ใครจะบ่อยากเข้า ปั๊บลูกนี้พอ ปั๊บขึ้นอีกบ่ มาสิจำเลย
หน้าโค
เออ เอาลงพันหนึ่งบ่ได้บ่พ่อ เอาลงพันหนึ่งบ่ได้บ่
ลงพันหนึ่งว่ะ
เออ เอาลงพันหนึ่งก่อน
แข็งขนาดเลย
ตกแข็งลงจะบ่ลง แม่นบ่ แซบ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  มาเจ้าอย่าปามือข่อยแม่
ไอ้เบิ่ง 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 ไอ้
มันบ่ลงครับพ่อเอ้ย มันบ่ลงซ้ำบ่ลงเอ้ย จะได้บ่ลงนี่
ง่ายๆ หน่อยๆ ปลาลูก
ง่ายนะ ง่ายพานะ
ง่ายคอลงมา
อ๋อ มันบ่ลง บ่ลงเอ้ย ลงหน่อยเดียวเนาะ
ปกติมันลงแฮง
แม่น
มันคอลงจับแล้วบาด ดินยังแข็งขนาดเลยว่ะ
ดินยังแข็งบ่
ดินมันนะ ยังแข็ง
ปรับแต่พานหลุ่ม พานเทิงปรับเป็น
เข้าแล้วบาด
เข้าบ่
เข้าแล้ว
มีแซ่บแซ่บแซ่บมาพี่มา มา
เขาพูดกูจะละบาด
เออ พอดี พอดีแหละ ข้าวโพดครับ บ่ฮ้อนแดดบ่ หมวกก็บ่ใส่ โอ้ย โอ้ย
ไม่ใส่หมวก
ใส่หมวกบ่
เออ บ่ใส่ บ่ใส่ มันบ่ได้แดด
เอาข้างหน้า
มาจับแขนข่อยมา คลิปนี้ถ่ายยาวๆ ให้ปะลุงเบิ่งเลย แดดกำลังแดดปะลุงเอ้ย เออ ปลาข้าวโพดเพาะ
แดดแม่ แม่
เออ บ่เข้าไป บ่เข้าไป
แดดพ่อ แดดหนึ่ง แดดหนึ่ง
เอา อย่าบอก
เอาใส่บ่ มา มา ใส่ได้บ่ ใส่ เออ เสียบหน่อยใส่บ่ มาพี่มาเนาะ ข่อยมา โอ้ย มันแดดเข้ามานำ แสบ กำลังแดดไปลงไงแดดมาแล้วแซ่บ <laughs> บ่ปลามือข่อย ครับ
ดีเลย
พอดีบ่ ดินมันแข็ง
แดด
นี่บ่แดดถือเอาเด้อเดี๋ยวใจถึงของพ่อได้ เคยหลาไทยแหละบ่เลยเคยหลาครับ มันหักน้ำมันเบิดว่าซั่น
ดินกำลังเริ่ม
ดินกำลังเลอะว่าซั่น เขาถ่ายสิแหละปลุงวินหัวเลยแซ่บ พุ่นนะเบรกหมวก <laughs> มาพี่มาแซ่บแซ่บแซ่บ มาเจะจะปามือข่อยไหมมาพี่มา
ทำ
พี่เข้ามาถ่ายพี่มา เจ้าอยากเมื่อแล้ว ยังบ่ทันอยากเมื่อบ่
ไม่อยากเมื่อ
บ่อยากเมื่อ
อาบ้า
เออปลาถือว่าถือ
เออขอนี่
ให้ตัวนี้ปีกายนี่โอ้โคตรว่าหญ้าเลยปะลุงเอ้ย ให้นี่งามแฮงกล้ากี่บางปีกายนี่ น้ำอันนี้จะเป็นน้ำสางเก่าคุ้มน้ำสางเก่าปะลุงเอ้ยแต่เดี๋ยวนี้ดินถมหมดเลย ถือแซ่บ
เก่าเด้อ
เอามาไถนาปะลุงเอ้ย
ใช่ไหม
ป้าตัวผักขะแยงขลายปะลุงเอ้ย มีแซ่บขะแยงแซ่บ ผักขะแยง
คือเอา
ใส่แกงทำไมเก็บ น้อยผักขะแยงอันนั้นนะ เออ
เก่ง
ใส่แกงทำไมแซ่บ แซ่บ ทิมมันไว้ผักขะแยงมันจะเก็บนะแต่ว่าจับผักขะแยงอีเดี๋ยวนี้ ฮอนี่น้องมอสสิขอลาปิดคลิปแล้วปะลุง ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสนี่เด้อปะลุง แล้วพ้อคลิปหน้าปะลุง สบายดี ไถตอนแดดเลยพ่อน้องมอสว่า ไปแล้วปะลุง ว่าปะเขาห่มปะเสร็จ